ดู ซื้อใหม่ง่ายกว่าพูดจาน่ารักมากยันกันยุงอ๋อนี่ก็มีอีกนี่ก็มีอีกเอาโดนกัดนี่ไงโดนกัดหน้าไม่รู้โดนตอนไหนก็ไม่รู้คนใสอะไรน้องคนใสแม่ค้าไลฟ์เต็มตัวแล้วมันสูงไปปะเฮ้ย เนียนว่ะ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
เอาละทุกคนเนอะยุคนี้สมัยนี้เวลาเราช็อปเราซื้อของอะไรเนี่ยก็จะดิฉันส่วนตัวดิฉันก็จะซื้อออนไลน์เป็นหลักไม่ว่าจะเป็นของ beauty ที่ดิฉันชอบรวมไปจนถึงของใช้อะไรต่างๆดิฉันจะทุบออนไลน์ประจำเรามาเริ่มกันที่ ขอเป็นตัวนี้ละกันเป็นตัวที่ค่อนข้างประทับจิตประทับใจนะคะเอาเดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้เอาเปลี่ยนใจเอาตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันซื้อมาก่อนนะคะตอนที่จะไปเที่ยวเมืองนอกมานานแล้วแต่กลับบ้านมาจะหาเครื่องม้วนผมจะใช้ไม่เจอจริงๆมีนะแต่พอมันย้ายบ้านมันของมันหาไม่เจอก็เลยบอกอ่ะซื้อใหม่ง่ายกว่าแล้วดิฉันก็ไป ทำการ research ว่าสมัยนี้เครื่องม้วนผมยังไงไม่ได้อยู่ไทยนาน7 เดือนไปอัปเดตความรู้สมัยนี้มันมีเครื่องม้วนผมที่มันหมุนเองได้แล้วว้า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 ว เรามีปลั๊กแถวนี้ปะอุ้ยเรามี เผื่อว่าจะได้แบบเสียบแอบให้ดูนิดนึงเฮ้ยรู้เลยว่าใช้จริงมีเศษผมอยู่ด้วยคืออันนี้เป็นเครื่องม้วนผมที่มันม้วนอัตโนมัติตอนแรกแต่ใช้ไม่เป็นนะแต่ตอนนี้ใช้คล่องแล้วตอนนี้แล้วเปิดยังไงล่ะคือตอนนี้ตามีเครื่องม้วนผมอัตโนมัติแบบนี้2เครื่องแล้วเพราะว่าชอบจริงเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกที่งอกมานะคะของ Vivid and Vogue นะเป็นแกน32ไอตาจะค่อนข้างชอบแกนที่มันใหญ่หน่อยเพราะชอบลอนที่มันคล้ายๆนะคะแล้วเวลาใช้พอเราเปิดแบบเซตความร้อนเสร็จมันจะหมุน2ด้านได้2ด้านมีแบบ อันนี้คือหมุนแบบนี้หมุนขวาของดิฉันแล้วถ้าเราชอบลอนอีกด้านหนึ่งก็กดหมุนซ้าย ตอนแรกก็จะงงว่ามันอะไรใช้ยังไงวะเวลาดิฉันใช้เนี่ยแล้วก็แบบเราก็เอาผมใส่แล้วน้องอ่ะก็จะทำการกินผมเข้าไปเองเลยแล้วมันก็จะง่ายตรงที่เราแบบไม่ต้องเองอ่ะบางทีพอเราม้วนเองเราจะแบบอย่างนี้เอ้ยหรือว่ามันจะงงเข้าใจว่ามันจะมีความงงแต่อันเนี้ยเหมือนแบบน้องม้วนให้แล้วไม่ว่าจะคุณจะถือตั้งถือนอนหรือยังไงแต่มันมีคนหมุนให้คุณ ช่วงหลังๆมาก็เลยเวลาม้วนผมมาใช้แต่เครื่องแบบนี้เพราะว่าพอเราใช้เป็นเราคุ้นเคยแล้วอ่ะมันสะดวกแล้วมันง่ายแล้วมันก็เร็วกว่าการม้วนผมปกติอีกซึ่งจริงๆอ่ะปกติไอตาเป็นคนที่ม้วนผมค่อนข้างเร็วอยู่แล้วถ้าใช้แกนปกติก็แบบไม่เกิน 15-20 นาทีก็เสร็จหมดแล้วทั่วหัวเพราะจริงๆผมก็ไม่ได้มีเยอะแต่พอใช้ตัวนี้ยิ่งเร็วขึ้นมาอีกชอบมากแกแต่เคยเหมือนตอนนั้นไปต่างประเทศแล้วก็พกตัวนี้ไปแล้วเพื่อนขอยืมใช้แล้วเขาใช้ไม่เป็นพอเขาเปิดเครื่องแล้วเขาพยายามจะแบบม้วนม้วนม้วนอะไรเงี้ยเขาใช้ไม่เป็นเขาก็เลยแกนตรงนี้มันจะร้อนใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบเอาแกนได้แหละหมุนเป็นเองเลยเพื่อนบอกใช้ไม่เป็นแต่ก็แบบว่าอ๋อเหรอคนที่ใช้ไม่เป็นมันก็อาจจะแบบใช้ครั้งแรกอาจจะงงๆอย่างตอนที่ตาใช้ครั้งแรกตาเปิด YouTube ดูแต่ว่าถ้าไม่เปิดเราก็จะแบบงงว่าจะเอาผมใส่ไปตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่าพอใช้ไปแล้วมันสะดวกมากดิฉันให้ไปเลย5 ดาวตัวนี้ราคา 1,549 บาทแต่รู้สึกว่าเป็นราคาที่โอเคสำหรับเครื่องม้วนผมแบบแบรนด์ดีๆทั่วๆไป แล้วก็ตัวแกนของเขาเนี่ยมันไม่กินผมแล้วก็ลื่นดี คือสมัยก่อนเนี่ยไอตาเคยใช้เครื่องม้วนผมที่หลายปีที่แล้วที่มันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นท่อๆแล้วมันจะดูดผมเข้าไปในท่อแล้วผมเราอ่ะเป็นคนผมแห้งอ่ะแล้วมันกินผมเว้ยคือมันเหมือนแบบม้วนๆแล้วมันกรึกอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยใช้แบบม้วนอัตโนมัติอีกต่อไปเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะดึงมันจะเจ็บแต่ว่าตัวเนี้ยเหมือนเขาก็พัฒนาจากพวกนั้นให้มันดีขึ้นมันก็ไม่ดึงไม่เจ็บแล้วโอเคมาก หลังจากที่เรา happy กับเครื่องม้วนผมอัตโนไปแล้วนะคะ ดิฉันก็งอกของแบรนด์เดิมก็คือ Vivid and Vogue นะคะ เป็นเครื่องทำวาฟเฟิลนั่นเอง ไม่ใช่ค่ะ เป็นเครื่องหนีบโคนผมแต่อันเนี้ยสังเกตที่ตาบอกว่าเหมือนเครื่องทำวาฟเฟิลเพราะว่าตรงเนี้ยที่มันเป็นหยักใหญ่ที่ไม่ใช่หยักใหญ่นะคะ เป็นหยักที่มันหยักใหญ่แล้วมันหน้าตาเหมือนเครื่องทำวาฟเฟิลมาก แต่ว่าเครื่องหนีบโคนผมตัวเนี้ยเขาจะมีรุ่นที่เป็นหยักเล็กกับหยักใหญ่ไอตัวหยักเล็กมันจะเป็น คือตาไม่เคยใช้นะ แต่ว่าเวลาช่างมาทำผมที่บ้านเนี่ย พี่เขาก็จะหนีบโคนผมอะไรอย่างเงี้ยโดยใช้เครื่องหยักเล็ก เราก็รู้สึกว่าเครื่องหยักเล็กเนี่ยเราเห็นบ่อยแล้วมัน work เรารู้ว่ามัน work แต่พอเขามีแบบหยักวาฟเฟิลเนี่ยมันดีกว่ากันยังไงวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็กดซื้อมาด้วยความแปลกและแตกต่าง แต่พอซื้อมาทำให้รู้ว่าจริงๆอ่ะน่าจะกดหยักเล็กมากกว่า แอบเสียใจนิดนึงเพราะว่าหยักใหญ่เนี่ยมันฟูไม่เท่า ถ้าผมเราเป็นลอนแบบลอนเล็ก ๆ แบบตึงๆๆอ่ะมันจะฟูได้มากไงแต่พอเป็นลอนคลายๆใหญ่ ๆ มันก็เลยจะหนาได้ไม่เท่า แต่ว่าเทคนิคของไอตาก็คือเราหยิบมา 1 ช่อ แล้วเราอ่ะชิดโคน1แงบขยับขึ้นมาอีก1แงบแล้วก็กลับไปชิดโคน1แงบแต่ว่าเราไม่ต้องให้ระยะชิดโคน2รอบมันอยู่ในระยะที่เท่ากันเป๊ะๆนะ ให้มันเหลื่อมๆกัน ให้มันเหมือนมีการแบบแงบทับแงบทับแงบทับแงบอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มความหยักและความฟูให้โคนผมเรามากขึ้นตัวนี้1,589 บาท แต่จริงๆก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้น รู้สึกว่าถ้าไม่มีจะเสียใจมากกว่านั้นหรือแบบรู้งี้รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ ถ้ารู้ว่ามันดีขนาดนี้อาจจะซื้อมาเร็วก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ด้วยราคาที่1,589แต่ว่าโอเคเลย เพราะว่าบางครั้งอะไอตาก็จ้างช่างทำผมเพียงเพราะว่าไอตาอยากจะหัวทุย ซึ่งแบบจริงๆกูมีเนี่ยกูก็หัวทุยเองก็ได้ปะแล้วม้วนผมกูก็ม้วนแบบเครื่องอัตโนมัติก็ได้ นอกจากแบบถ้าเป็นงานที่ไปอีเวนต์จัดเต็มเราก็ค่อยจ้างช่างก็ได้เราก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไป อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ประทับใจนะคะขอเมานิดนึงแบรนด์เนี้ย Vivid and Vogue อะเขาไลฟ์ใน TikTok บ่อยมาก แล้วตาประทับใจการไลฟ์ของเขามาก ถ้าเกิดแบรนด์มาเห็นนะบอกเลยว่าพี่ตาชอบดูไลฟ์ของแบรนด์มาก เพราะว่าคนไลฟ์อะเขาจะมีเด็กผู้หญิง 2 3 4 5 คนน่ารักน่ารักสวยๆพูดจาน่ารักมากฉากไลฟ์สวย แสงสวยเอาจริงๆทุกร้านมันก็แสงสวยหมดแหละ แล้วพูดจาดีแล้วน่ารักนี่นะคะ คุณลูกค้าถ้าใช้แบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีการม้วนให้ดูแล้วแบบน่ารักจังเลยลูกน้องโอ้ยพอเห็นแล้วเราก็แบบแอบเข้าไปกดหัวใจแอบเข้าไปเมนเป็นหน้าม้าอะไรให้เขาแต่จริงๆร้านเขาขายดีอยู่แล้วแหละแต่ชอบดูไลฟ์ที่มันแบบเจริญหูเจริญตาตอนแรกดิฉันมีแค่อย่างนี้แล้วก็บังเอิญไปเห็นเขาไลฟ์ก็เลยไปเม้นถามว่ามีที่หนีบโคนผมไหมคะเขาก็แบบเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะแล้วเขาก็อธิบายอันนู้นอันนี้ก็เลยซื้อโดนตกจากไลฟ์ค่ะเครื่องนี้บอกเลยสิ่งต่อมาก็คือกระติกน้ำตัวนี้จ้าอาจจะไม่ใช่อะไรที่ใหม่มากแต่บอกเลยว่าถ้าใครยังลังเลว่าชีวิตฉันยังต้องมีกระติกน้ำไหมเนี่ยบอกเลยว่าควรมีไม่อาจจะไม่ต้องไซส์แบบเบิ่มขนาดนี้ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะมีขวดน้ำติดตัวหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าการดื่มน้ำมันสำคัญมากจริงแกอาจจะไม่ได้แค่เรื่องผิวพรรณอย่างเดียวแต่เรื่องสุขภาพสำคัญมากไอตาเนี่ยเป็นคนดื่มน้ำเยอะแต่สังเกตตัวเองได้เลยถ้าวันไหนออกไปไหนไม่มีขวดน้ำไม่มีกระติกน้ำวันนั้นจะดื่มน้ำน้อยไปโดยปริยายเลยตัวนี้ซื้อมาจาก TikTok ซื้อมาแค่78 บาทแต่เอาจริงๆนะไม่ต้องไปสรรไปเอาอะไรที่มันถูกที่สุดถ้ากระติกนี้บางร้านเขาจะขาย100ก็ซื้อไปเถอะต่างกัน 20-30 บาทซื้อไปเถอะเพราะว่าซื้อมาแล้วถ้าเราได้ใช้ทุกวันในตาว่านอกจากที่แบบจะได้ของดีราคาถูกแล้วอ่ะมันดีต่อสุขภาพเราด้วยอย่างตัวเนี้ยขนาด2 ลิตรเคยมีขวดที่ขนาด1 ลิตรแล้วรู้สึกว่าไม่พอเพราะว่าวันหนึ่งไอตาตั้งเป้าอยากจะดื่มน้ำ2 ลิตรแล้วพอเป็น1 ลิตรปุ๊บระหว่างวันเราต้องไปเติมใหม่มันขาดตอนมันกันซีนบางทีทำงานอยู่บางทีดูหนังอยู่อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะขวดหนึ่งไปเลยทั้งวันต่อมานะคะเราก็ยังวนๆกับเรื่องผมอยู่นะคะดิฉันไปซื้อตัวนี้มา เหมือนกระสือนะจริงๆนางเป็นวิกผมครึ่งหัวแบบนี้มาพร้อมกับที่คาดผมในตัว 2 in 1 นะคะนี่เมื่อกี้ดิฉันใส่ที่คาดผมแต่ดิฉันเอาออกไปแล้วเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าไอ้ที่อยู่บนหัวนะคือผมจริงนะคะแต่ไอ้ที่อยู่ในมือเนี่ยคือวิกนะคะตัวนี้เป็นวิกครึ่งหัวที่คาดผมเนี่ยสามารถแกะเปลี่ยนได้มันจะเป็นตีนตุ๊กแกแล้วก็ดึงที่คาดผมออกแล้วก็เอาที่คาดผมสีใหม่ได้นะคะเดี๋ยวฉันจะใส่ให้ดูจะให้รู้ว่ามันเหมือนจะงงงบงบงแต่ว่ามันใช้ได้จริงนะคะตัวนี้เนี่ยดิฉันได้มาจากไอ้เพจที่แบบป้ายารีวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะชอบรีวิวของที่ดูเก๋ดูแตกต่างแต่ไม่จำเป็นต้องมีในชีวิตก็ได้ที่ไม่ได้สำคัญมากอย่างตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เก๋และแตกต่างแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีในชีวิตก็ได้แต่พอซื้อมาลองปุ๊บเฮ้ย เนียนว่ะเฮ้ยมันก็ได้นะแกดิฉันจะชอบแบบมีแบบผมช่อหน้ามานิดนึงนะคะเพราะถ้าไม่มีผมช่อหน้าเลยเนี่ยมันก็ไม่รู้ก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวดิฉันใส่แบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันได้แล้วมันเนียนโชคดีที่ซื้อมาแล้วสีมันค่อนข้างแบบพอได้กับผมแล้วอยู่ถึงแม้ว่าผมตรงนี้เราจะมีบลอนด์แต่ตรงนี้มันไม่มีก็ไม่เป็นไรให้มองซะว่าเป็นไฮไลท์ช่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเก๋แต่ทางนี้ทางนั้นเราซื้อมาในราคาแบบ300ปลายๆไม่ถึง400เนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าไหมเนี่ยจะเป็นไหมที่ดีหรือไม่ดียังไม่เคยใส่ออกไปใช้ชีวิตนั่งรถเมล์รถวินอะไรขนาดนั้นกลัวว่ามันจะเปิดเปิงและเป็นภาระในชีวิตเราแต่ตาใช้บ่อยในการถ่ายคอนเทนต์แบบนี้ในวันที่เราไม่อยากหนีบโคนไม่อยากม้วนผ มนะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอารมณ์รูปถ่ายวิดีโอสั้นนะอยากให้ผมดูหนาดูแบบมีอะไรแล้วก็ใส่ตัวนี้แล้วบอกเลยว่ามันเลิศมันปังมากเหมาะกับคนที่แบบอยากสวยแต่ภาพสวยแต่รูปแบบดิฉันมากค่ะ มาพูดถึงยุงคือที่บ้านในตานี่ยุงเยอะมากบ้านที่ย้ายมาใหม่ช่วงปีนี้นะเหมือนแบบทำยังไงมันก็ยังมียุงพยายามแบบไม่เปิดประตูไม่เปิดหน้าต่างมันก็ยังมียุงเหมือนตรงนั้นมันเป็นแหล่งของยุงก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อให้เราตียุงให้ตายไปเยอะแค่ไหนมันก็ไม่ได้ไปทำให้ยุงมันน้อยลงเลยแล้วมาค้นพบสิ่งนี้ค่ะเขาเรียกว่าตาข่ายแขวนไล่ยุงคือบ้านในตามันเป็นบ้านเช่าคือเราจะไปติดไอเขาเรียกว่าอะไรมุ้งลวดเนี่ยมันไม่ได้บ้านเก๋ๆสไตล์ยุโรปสไตล์ฝรั่ง10 ล้านนะติดตาข่ายติดเนี่ยมัน shot feel แล้วเราก็เลยไปเจอสิ่งนี้เป็นตาข่ายไล่ยุงหน้าตาแบบนี้ หน้าตาคือโบโบเบเบมากบอกเลยตัวเนี้ยเอาไว้ไปห้อยหน้าประตูเพื่อที่กันยุงตอนแรกไม่เข้าใจว่าระบบการทำงานคืออะไรคือเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์หรือเป็นเรื่องไสยศาสตร์เป็นในเรื่องของการแบบกลิ่นทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ยุงไม่เข้าหรือเป็นเรื่องของการไล่ผีไล่ยุงแต่ตอนนี้เคลียร์แล้วเมื่อกี้เพิ่งอ่านกล่องไปแล้วเขาเป็นตาข่ายที่เราไปห้อยหน้าบ้านมันจะ work อยู่2 เดือนมันจะใช้งานได้2 เดือนตรงนี้เวลาเราไปห้อยเราเขียนเลยนะว่าห้อยตั้งแต่เดือนไหนแล้วใช้ได้ถึงเดือนไหนเพราะว่าครบ2 เดือนปุ๊บมันก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพไปแล้วเราก็เปลี่ยนอันใหม่ตัวนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนตาข่ายนะคะแต่ว่าเขาอะเหมือนเขาจะใส่สารอะไรให้มันไปเหม็นยุงหรือว่าให้มันไป trick กับยุงว่าแบบเอ๊ะห้ามเข้าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าบ้านนี้เอาไปห้อยตรงลูกบิดประตูบ้านเราไอ้แต่จะห้อย2จุดหน้าบ้านที่คนเข้าคนออกกับหลังบ้านประตูหลังบ้านที่แม่บ้านเข้าออกเวลาเขาแบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้
เป็นยันกันยุงเหรอ
feel นั้นยันกันยุงอะไรแบบนั้นซึ่งตัวเนี้ยพอลองห้อยดูแล้วว่ามัน work จริงมันไม่ใช่ว่ายุงไม่เข้าบ้านเรา 100% นะจากปกติถ้าไม่ห้อยเลยยุงในบ้านเยอะมากตอนเย็นกลับบ้านไปเนี่ยนะไม้ตียุงนี่คือวาดไปตรงไหนได้ยินเสียงปอแปะทั้งนั้นเป็นร้อยแต่ว่าพอห้อยตัวนี้ตอนเย็นๆกลับไปมันจะเหลือ2ตัว3ตัวนิดหน่อยให้ได้ตีขำๆมันก็ต้องมีบ้างแหละอียุงบางตัวที่มันหน้ามึนสารแหน่ลอดเข้ามามันมีอยู่มันไม่ใช่ว่ามันหายไปหมด 100% แต่ว่าจะรู้สึกว่าตัวนี้มัน work สำหรับบ้านในตามากถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องยุงแล้วก็ยังไม่เคยใช้ตัวนี้อยากให้ลองใช้ดูมันค่อนข้าง work จากบ้านในตามากนี่เขามีรูปด้วยนะนี่คุณก็ไปห้อยที่ลูกบ่งลูกบิดก็คือหน้าตาดูไม่สวยเลยบ้านเราอุตส่าห์แบบเลือกบ้านที่สวยเลยนะพอไปห้อยปุ๊บคือ5 บาท 10 บาทมากแต่เราก็ยอมที่จะห้อยไม่สวยเพราะว่ามันทำให้ยุงเข้าบ้านน้อยมากเพราะว่าพอยุงเยอะ1รำคาญ2โดนกัดนี่ไงโดนกัดหน้าไม่รู้โดนตอนไหนก็ไม่รู้นะคะแล้วก็อาจจะป่วยจะอะไรกันอีกตัวนี้ราคา127 บาทนะคะดิฉันตำมาจากออนไลน์ก็ถือซะว่า2 เดือน127 บาทถือว่าคุ้มใช้ไปเถอะอ่ะ มาทีเนี้ยไม่ต้องเห็นหน้ามันและผู้รีวิวเป็นใครก็ไม่ต้องรู้เป็นการรีวิวแบบไม่บอกว่าเป็นใครอ่ะโผล่หน้านิดนึงเราถึงขั้นว่ารีวิวกระเป๋าเดินทางแล้วหรอมันสำคัญมันพิเศษยังไงจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นกระเป๋าเดินทางที่ไม่ใช่กระเป๋าเดินทางทั่วไปเพราะว่าไอตาซื้อตัวนี้มาเพื่อใช้สำหรับมาถ่ายงานไม่ว่าจะมาจากบ้านถึงที่ออฟฟิศหรือเอาของจากออฟฟิศไปถ่ายข้างนอกสตูข้างนอก location ข้างนอกใช้ตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นกระเป๋าที่ฝามันเปิดแบบนี้ เหมือนอาปาก มันจะไม่ได้เปิดเหมือนกระเป๋าเดินทางทั่วๆไปแล้วมันจะหยิบของจากข้างบนได้ค่อนข้างสะดวกกระเป๋าทรงที่เปิดแบบเนี้ยเขาจะฮิตกันในหมู่อะไรช่างแต่งหน้าช่างผมหรือว่าพวกช่างไฟจริงๆก็ใช้แบบนี้แต่ว่าจะเป็นอันที่ใหญ่กว่านี้แบบโบ้มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวนี้ไอตารู้สึกว่ามันเหมาะกับการที่ไอตาจะหยิบของจากข้างบนบางทีไอตาก็จะใส่ของอุปกรณ์ในการถ่ายงานหรือว่าของ beauty ที่เราจะถ่ายคอนเทนต์ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหยิบง่ายถ้าเป็นกระเป๋าแบบทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะต้องนอนมันก่อนแล้วเราถึงจะเปิดได้แต่ตัวนี้ไม่ต้องนอนมันก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วก็เขาก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆที่อยู่ข้างในด้วยนี่อย่างเงี้ยเหมือนแบบถ้าเป็นของเล็กก็ไม่ต้องไปใส่ในช่องใหญ่เดี๋ยวมันจะควานหาไม่เจอก็ใส่ช่องเล็กก็จะเปิดแล้วก็ขยายออกมาได้นิดนึงประมาณนี้สิ่งที่ตาชอบมากคือแบรนด์นี้ทำกระเป๋าดี
คุณช่องเล็กด้านบนก็มีทำไมคุณไม่
เอ้านี่เหรอ
รีวิวตรงที่มันเห็นได้ง่ายล่ะ
อ๋ออ่ะนี่ช่องเล็กด้านบนก็มีค่ะนี่ค่ะ
ข้างก็มีแบบเปิดกระเป๋าได้อ่ะสองข้าง
ไหน เอ้า มันไม่ถึงมัน
ช่องใกล้ตัวคุณก็มี
เนี่ยแหละ เอ้า โอ๊ยช่องมันเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ยอ๋อนี่ก็มีอีกนี่ก็มีอีกเอามีกันเข้าไปมีกันเข้าไปอ้าวอยากใส่อะไรใส่กันเข้าไปอันนี้ใช้มาหลายเดือนแล้วยังเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีช่องข้างบนยังไม่เห็นจริงๆนะคือแบรนด์เนี้ยแต่ชอบเป็นที่เขาทำกระเป๋ามาได้แบบคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็มีหลากหลายราคารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เขาใช้โครงอลูมิเนียมมันจะราคาสูงนิดนึงแต่โครงอลูมิเนียมเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งแรงและทนทานเพราะฉะนั้นเวลาที่จะใส่กล้องหรือใส่ของอะไรที่มันมีมูลค่าเราอยากใส่ในกระเป๋าที่มันแข็งแรงและทนทานเราก็เลยเลือกเป็นตัวนี้โครงอลูมิเนียมแต่มันก็จะมีรุ่นอื่นที่อาจจะไม่ใช่โครงอลูมิเนียมแต่คือข้อเสียของความอลูมิเนียมเนี่ยคือมันจะมีน้ำหนักของมันนิดนึงแต่เนี่ยไม่มายเพราะว่าเราก็ลากเดินได้แดดแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือล้อเขาลื่นดีจังใช้ยังไม่ถึงปีหรอกแต่ว่าก็รู้สึกว่าใช้แล้วไม่เคยมีปัญหามีความแบบถึงแม้ว่าเราจะทำหล่นทำร่วงทำความหลายรอบมากเขาก็ยังไม่มีปัญหาก็เลย love love รุ่นนี้ที่ขนาดเท่านี้ฝาเปิดแบบนี้ก็มีรุ่นที่ถูกกว่านี้ที่ไม่เป็นอลูมิเนียมก็ไปตามกันได้ของ Baggage Luggage ค่ะ โอ้จะเมาอันเนี้ยกระเป๋าแบบเนี้ยคือดิฉันเล็งไว้สักพักแล้วว่าอยากได้ทรงแบบนี้แล้วดิฉันก็ไปเปิด TikTok อีกแล้วเห็นแบรนด์เขาไลฟ์อยู่แล้วก็จะมีแอดมินแบบเปิดให้ดูรุ่นนั้นรุ่นนี้ฉันก็ไปพิมพ์อยากได้รุ่นแบบนี้สีนี้เอาให้ดูหน่อยเขาเห็นคอมเมนต์ปุ๊บเขาก็เอามาเปิดให้ดูนี่นะคะลูกค้าอุ้ยประทับใจ ซื้อเลยเพราะว่าแบบทับใจอ่ะเขาดูอยากขายอะไรเงี้ยก็ถ้าทางแบรนด์มาเห็นก็ไปชื่นชมกับทีมไลฟ์ด้วยนะคะเพราะว่าเห็นแบรนด์นี้เขาก็ไลฟ์ค่อนข้างบ่อยแต่ชอบเข้าไปดูแล้วก็บางทีก็ไปเม้นเป็นหน้ามาโอ้ยซื้อรุ่นนี้มาลดมากค่ะอะไรอย่างงี้ ชิ้นต่อมานะคะทำไมมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นวะเดี๋ยวนะอันนี้ก็เป็นตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องแบบ ที่ต่อมาเป็นชั้นวางของแบบใสอันนี้ก็เป็นไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะว่าเป็นแบบใสแบบใดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่หมายถึงว่ามันใสมันโปร่งนะไม่ใช่แบบเป็นข้นใสอะไรน้องข้นใสไม่ใช่นะคะอันนี้คือมันใสมันโปร่งดิฉันเนี่ยมองหาชั้นวางของแบบไหนที่มันจะแบบใส่ของแล้วมันดูสวยแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะแล้วก็เหมือนแบบเข้าซอกเข้าอะไรได้ดีแล้วก็มาเจอตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะความหนาในหลายๆความหนาอันนี้เนี่ยความหนาเป็นแบบกว้างหน่อยแต่มันจะมีแบบที่มันแบนกว่านี้หน่อยแบบแค่ครึ่งนึงก็มีนะบางคนไอ้ที่มันแบนๆเนี่ยอาจจะแบบเอาแล้วเอาไปใส่อะไรแบนนิดเดียวบางคนเขาเอาไปใส่ไอ้นี่ไงไอ้พวกขวดซอสขวดอะไรแล้วเอาไปแทรกแซะอยู่ในครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตาเอาเป็นแบบอ้วนหน่อยแล้วไอ้ตาเนี่ยเอามาวางไว้ใต้โต๊ะเครื่องแป้งตรงโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่แบบข้างๆขาเราอะมันยังพอมีสเปซไอ้ตาก็เลยวัดความสูงจากพื้นจนถึงใต้โต๊ะเครื่องแป้งว่ามันสูงเท่าไหร่แล้วก็อยากได้ความหนาประมาณเท่าไหร่ที่มันจะใส่ใต้โต๊ะเครื่องแป้งได้แล้วเราก็ยังนั่งได้อยู่อะไรเงี้ยก็ได้เป็นตัวนี้ออกมาแล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแบบเราจะเอาแค่2ชั้นก็ได้3ชั้นก็ได้หรือจะสั่ง4ชั้นก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบค่อนข้างสะดวกตรงที่ไอตาอยากได้ความสูงแค่ประมาณเนี้ยไอตาก็เลยสั่ง3ชั้นมาเขาก็จะมีบอกว่า2ชั้นสูงเท่าไหร่3ชั้นสูงเท่าไหร่แล้วตัวนี้มันเป็นแบบประกอบเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะวุ่นวายตอนประกอบนิดนึงแต่จริงๆมันประกอบง่ายมากแต่ก็ประกอบเองนี่แหละแล้วก็ตรงล้อเนี่ยนะคะถ้าเราไม่เอาล้อเราก็ไม่ต้องใส่ล้อก็ได้แล้วเราก็ปิดจุกตรงขอบไปก็ไอตาซื้อแบบนี้มา3อันไว้ใช้ที่บ้านตัวที่มีล้อตัวนี้เนี่ยจะเอาวางไว้กับพื้นอย่างที่บอกคือใต้โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ข้างๆเราเวลาเรานั่งแต่งหน้าแล้วก็ตัวหนึ่งที่ขนาดเท่ากันแต่ว่าไม่ต้องใส่ล้อแล้วก็วางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งนั่นแหละเอาไว้ใส่ของใส่อะไรใส่ขวดสกินแคร์ใส่อะไรก็สะดวกดีและอีกอย่างหนึ่งพอมันเป็นความใสเนี่ยเวลาเราวางของแล้วมันดูสวยดีแต่ทีเนี้ยข้อเสียของมันก็คือพอมันใส่ปุ๊บถ้าของเราวางไม่เป็นระเบียบของที่มันเละๆเทะๆนอนเละๆร่วงๆกาวๆหรือว่ามันเลอะฝุ่นเนี่ยมันจะเริ่มดูไม่สวยทันทีเพราะฉะนั้นจะต้องจัดของให้มันดูสวยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราของเยอะแล้วหมวดสีเราจัดให้มันหมวดสีเข้ากันมันจะยิ่งดูสวยมากแต่ดิฉันก็ไม่ได้จัดเข้ากันหรอกเอาแค่ว่าวางให้มันเห็นดูไม่เลอะเลอะเทอะไม่ล้มไม่ละเนอันนี้ตาซื้อมา345 บาทสำหรับ3ชั้นนะถ้าเกิดใครซื้อ2ชั้นหรือ4ชั้นราคาก็อาจจะต่างกันไปแต่รู้สึกว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากโอเคมากชิ้นสุดท้ายนะคะดิฉันใกล้จะเป็นแม่ค้าไลฟ์เต็มตัวแล้วมันสูงไปปะ <laughs> อันนี้ขนาดว่าหดลงมาสั้นสุดแล้วนะเอาวางข้างล่างแล้วเราค่อยยืดหัวมันขึ้นเนาะอันนี้ดูหน้าตามันดูเป็นซาลอนเลยนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่ง โอ้ย เป็นการร้องแล้วบอกว่าพร้อมแล้วครับไฟเข้าแล้วครับเขาเป็นไดร์เป่าผมตั้งพื้นค่ะดิฉันซื้อมาเป็นปีๆแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเขาขายออนไลน์มีอยู่แค่ร้านเดียวที่ขายและขายแบบอุ้ยตอนนั้นซื้อมา 3,900 เลยนะแต่ตอนนี้เขาไป search ดูออนไลน์เนี่ยขายกันถูกๆแบบพันกว่าบาทแต่ก็ดีเหมือนกันทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกในการเลือกซื้อได้มากขึ้นนะคะนี่เขาจะมาพร้อมรีโมทอันนี้มันเป็นแม่เหล็กมันก็จะดูดติดกันนี่และเวลาเราเปิดนะคะ นี่ลมเขาจะออกตรงนี้เวลาเราตั้งสูงหน่อยให้มันแบบประมาณนี้อยู่บนเหนือหัวเรานะคะแล้วทีเนี้ยรีโมทเนี่ยมันเก๋มากมันสามารถปรับระดับได้เอาลมเย็นเอาลมร้อนเอาลมแบบหมุนเวียนคือแบบสลับเร็วแรงสลับร้อนเย็นแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอตาก็จะใช้ส่วนมากจะใช้อาจจะลมร้อนแค่แป๊บหนึ่งแล้วก็ส่วนมากก็จะเป่าลมเย็นแล้วมันดูเหมือนจะไม่ work แต่จริงๆอะมัน work มากเป็นสิ่งที่ตาแบบรู้สึกว่าถ้าอะไรก็ตามที่ซื้อมาจากออนไลน์แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วรักแล้วแบบคุ้มเงินที่สุดก็คือตัวนี้เนี่ยแหละถึงแม้ว่าตอนที่ซื้อตาซื้อมาเกือบ 4,000 บาทแต่ว่ามันแบบเราเป็นคนที่ค่อนข้าง value เวลาของตัวเองมากแล้วเราเป็นผู้หญิงที่ผมหนาด้วยส่วนหนึ่งนะคะเราก็เลยใช้เวลาในการ dry ผมเนี่ยค่อนข้างนานจริงๆไม่ใช่ผมหนาไม่ใช่แต่ dry ผมนานใช่เพราะว่าผมแห้งค่ะมันอุ้มน้ำนานมันก็เลยใช้เวลาในการเป่าผมนานแล้วเป็นคนที่ขี้เกียจมากแล้วมันเมื่อยนะเธอผู้หญิงผมยาวจะรู้เวลาเป่าผมอยู่มันเมื่อยกูสลับมือแล้วกูแบบจะเป็นคิงคองลิงข้างอยู่แล้วเนี่ยผมยังไม่แห้งเลยก็เลยพอได้ตัวนี้มาเลยทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่สามารถทำได้ในขณะที่เป่าผมเพราะว่าตัวนี้พอเราเปิดก็ปล่อยให้มันวูบมามือเราก็อาจจะใช้โทรศัพท์พิมพ์อะไรธุระปะปังหรือเราอาจจะดูทีวีหรือว่า อะไรอย่างอื่นได้เลยแล้วแต่เลยเพราะว่ามือเราว่างแล้วแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตัวนี้นะคะมันสามารถปรับได้คุณจะเอาองศาก้มมากก้มน้อยแค่ไหนแต่ทีนี้มันจะมีความสมมุติเราเป่าวุบมาทางฝั่งนี้ผมฝั่งนี้จะไม่แห้ง <laughs> ดิฉันจะมีอยู่2อย่างคือถ้าเราไม่ย้ายตัวนี้มาอีกฝั่งหนึ่งเราก็แค่หมุนตัวเองมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนั้นแต่จะบอกว่ามันสะดวกมากมันดีมากแล้วเวลาที่ดิฉันไปเที่ยวต่างประเทศนานๆน่ะไม่ได้นึกถึงอาหารไทยนะนึกถึงไดร์เป่าผมตั้งพื้นที่ไทยค่ะ เป็นอะไรที่แบบโอ๊ยทำไมรู้เลยว่าการเป่าผม15นาที20นาทีอะน่าเบื่อมากนะคะปกติเนี่ยไอตาใช้ไดร์เป่าผมแบบปกติอะถ้ามันเป่านานไอตาก็จะพยายามใช้ลมร้อนเพื่อให้มันเป่าแห้งเสร็จเร็วๆเร็วๆแต่ยังเราก็จะรู้ว่าลมร้อนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับผมเราอาจจะส่งผลให้ผมเราแห้งเสียอะไรเงี้ยแต่พอใช้ตัวเนี้ยเราไม่ต้องเมื่อยในการถือแล้วอะไอตาก็ใช้ลมเย็นไปเลยถ้ายิ่งวันไหนไม่ได้ต้องรีบเป่าผมไอตาก็ใช้ลมเย็นเป่าไปเลยค่ะฉ่ำแล้วมันเป่าแรงมากนะคะพอเราไม่ได้ใช้ลมร้อนในการเป่าผมเลยมันก็ส่งผลให้ผมเราแบบโอเคไม่โดนความร้อนไม่แห้งเสียแต่แน่นอนเราก็ยังม้วนผมหรืออะไรอยู่ซึ่งตัวนี้เป็นแบบเป็นลูกรักในคอนเทนต์นี้เลย อยากจะพูดถึงการเป่าผม เพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรผมหยักโศกผมจะไม่ค่อยเรียบตรง แล้วได้เทคนิคการเป่าผมจากช่างทำผมมาว่า ถ้าอยากให้ผมมันเรียบตรงลงมา ให้เราเป่าจากข้างบนเหมือนแบบมันไม่ใช่แบบเป่าจากข้างล่างเสยมันก็จะพึ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผมมันแบบมี volume ขึ้นไปเยอะหน่อยถ้าเราเป่าจากข้างล่างมันจะเป็นการไล่ให้ผมมันเรียบตรงลงมา แต่ทีเนี้ยถ้าเราเป่ามือเองอ่ะเราจะอยู่อย่างเงี้ย20 นาทีเหลอมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่พอเราใช้เนี้ยมันเป็นการเป่าจากด้านบนโดยอัตโนมัติ ก็เลยทำให้ผมมันดูเรียบตรงหลังจากการสระตลอด ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น item ที่จะซื้อมาจากออนไลน์แล้วรู้สึกว่ามันประทับมันชอบบางตัวคือเราก็ดูรู้แหละว่ามันใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยดูรีวิวบางตัวก็เป็นตัวที่เก๋ๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักเลยก็ได้อย่างแบบตะข่ายห้อยหน้าประตูบ้านไหนแต่ก็ไม่เคยเห็นคนอื่นเขาใช้เหมือนกันนะแต่พอไอตาใช้แล้วมัน work แต่ก็ใช้มาต่อมานะคะ วันนี้ก็มาป้ายยากันประมาณนี้มาในหมวดไม่ใช่แค่ beauty blogger อย่างเดียวมีทั้งแบบเรื่องผม beauty ด้วยแล้วรวมถึงของใช้ทั่วไปในบ้านเลยเพราะดิฉันเองก็ไม่ได้มีชีวิตในมิติความเป็น beauty blogger อย่างเดียวดิฉันก็มีมิติอื่นๆด้วยในการแบบซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มาป้ายยากันขนาดนี้นะคะ แล้วมีตัวไหนที่น่าสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้ดิฉันไปละ ดิฉันกับผมหนาๆของดิฉันไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
ราพันเซลผมหนาจริงๆเปล่าค่ะ นี่
ถ้าแขวนไว้ในบ้านนะกลัวนะเดินมากลัวเลยนะ
กลัวจริงน่ากลัวคือประเด็น